เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story เรื่องที่ เก้า เลือดหยดแรก ในช่วงแรกๆของการประกาศอิสลามเมื่อใดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและซอฮาบะห์ต้องการจะละหมาด พวกเขาจะแอบหลบไปละหมาดที่ซอกหลืบของเนินเขาอยู่เสมอ เพื่อหลีกเลี่ยงสายตาของพวกมักกะฮ์แต่แล้ววันหนึ่งพวกกุไรชมักกะฮ์ก็มาเห็นเข้าจนได้ จึงกรูกันเข้ามาพูดจาถากถางและส่งเสียงรบกวนบางคนถึงกับทำร้ายร่างกายผู้ศรัทธาด้วยความไม่พอใจ จนกระทั่งซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนหนึ่ง นั่นคือท่านซะอัดบินอบีวะกอสรอฎิยัลลอฮุอันฮุไม่อาจทนต่อไปได้ จึงจับกระดูกอูฐขึ้นมา แล้วตีพวกมักกะฮ์คนหนึ่งจนเลือดไหลซึมออกมา นับเป็นเลือดหยดแรกที่มุสลิมเป็นฝ่ายกระทำส่วนเลือดที่มุสลิมถูกพวกมักกะฮ์กระทำนั้นไม่อาจนับปริมาณได้แล้ว